ลงนะ
ชาลี
จับตัวได้แล้ว จับได้แล้ว
โอ้เสียงใครเสียงใคร ชาลี จ้าเอ๋ ชาลี โอ้ โอ้มาทะเล ชาลี
ชาลี
อุ้ยหน้ายุ่งหน้ายุ่งเชียว
บ้านพักรับรอง ว้ายมด ไหม
ที่ไหน
มะขามสดๆด้วย ปลามะขามของแท้
ตกพื้นหรือเปล่า
ไม่มีรองเท้าลูก เอาที่นั่งมายืนตรงนี้ อันนั้นมันพริก
มะเขือเทศ
อร่อยไหม
พุทราสด
สเต็กแซ่บ
อืม
มีคนตั้งนางไปขอลูกสาวคนในตลาด ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นคนดีเขาสองคนมั่นกัน ผ่านไปไม่นานก็รีบจัดงานแต่งเขาคงกลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีตามรอย
น่าจะปลาหมึก
แต่ก็มี
ตลาดอะไรนะชื่ออะไร
ตลาดปลา บางแสน
ตลาดปลาละ
ปลาบางแสน
อ๋อ ทำเป็นสไตล์ญี่ปุ่น
อืม
กุ้ง เนื้อกุ้ง
มีกุ้งมาอยู่ตรงนั้นได้ไง
กุ้งมันกระโดดลงมาแล้วไง
หนูเหยียบมันไปเลย เฮ้ยน้ำส้มเขากินแบบนั้นเลยอะคะ
นั่นไงร้านพิงกี้
กินนิดเดียว
แพะ
ป้าตั๋วมายัง
หมาแทะลูกชิ้น
เอาอ่ะ ป้า
มีชื่อเฉพาะ
ตอนนั้นที่เรา
เป็นสัตว์สงวนของไทย1
ตอนนั้นที่เรามาให้อาหารผมจำได้ไหม
ใน 19 ชนิดของไทยที่ใกล้จะสูญพันธุ์ อันนี้มีแต่เพศเมียเพศเมียไม่มีเขา
นี่นี่ อันนี้นี่
แล้วเราจะลงป้อนอาหารไทย
ละมั่งนะครับ ไปไหนแล้วไม่รู้ละมั่ง ย่าก็ไม่ยอมกินซื้อไปแล้วโอ้ละมั่งอยู่ตรงนู้น
ตอนนี้นะครับ สามคนพ่อลูกกำลังลุมละมั่งตัวหนึ่งนะครับ
ยกเข่าเขาได้ยาวเลยตัวนี้
งองอร้อนหัวเขาจะกลับบ้านเขาก็ไม่มีวันทำงานให้เราไป
ชินะ
แป๊บหนูให้ตัวนี้ก่อน
ละมั่งพม่า ชอบไหม
ไหมว่าจะอยู่
อู้
บัว
อย่างเงี้ยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือถ้าพี่อยากจะมูฟของคือวันจันทร์ที่5ใช่ไหม เขาสามารถคือพี่ทำชุดเป็นก้อนแบบเหมาไปเลยอะไอตัวขายได้ขายไม่ได้ก็รวมเข้าไปแล้วไงใช่ ใช่ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ อ๋อ แป๊บแป๊บแป๊บ
เดี๋ยวเราไปดูฮิปโปโป
โปโปเตมัส มีคนเดินไปเลย
ช้าช้า
เอานี่ไงจริงด้วยตรงนี้แหละที่เรา เคยดูฮิปโป
หนูกลัว
สุดหล่อมานั่งแอบอะไรตรงนี้
ร้อนจริงเนาะไม่มีลมเลย เนาะ
อบอบอ้าวอ้าว
โอ้นู่นนู่นนู่น ฮิปโป หมูในน้ำ
เขาเรียกช้างน้ำ
เขาเห็นตั้งนานแล้วพี่นะ
หนูไม่เห็น
เนี่ยมันอยู่ใต้น้ำนั่นไงนั่นไงใต้น้ำนั่นน่ะขยื่นนั่นน่ะ
อยู่สักไกลเลย สองตัวละ
เออมันนั่งอยู่ใต้น้ำเนี่ย
อีโค
ใช่เหรอ
ตัวนี้มันที่มาอ้าปาก
น้ำมัน ไหลเบา
แดง
ๆโอ้ หมู
แล้วเขาไม่ให้อาหารเหรอ
เขาก็ให้เป็นเวลาอยู่แล้ว
ใช่ อืม
ขี่เต่า
ดูเพนกวินเสร็จก่อน
รอดูเพนกวินนะครับคนเต็มเลย โอ้ว้าว มาละมาละเพนกวินมาละ
เดี๋ยวคุณขึ้นออกมาใจเย็นลูก
เนี่ยเดินต้วมเตี้ยมมาแล้วเนี่ย เห็นแต่หัวน่ะ ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กมาแล้วน่ะ
ไฟแดงไฟแดงไฟแดง นี่ไฟเขียวไฟเขียว ตอนนี้ก็คือไฟแดง เอ๊ะไฟโรติไฟแดงไฟแดงเอ๊ะไป กิน ใจติด เขาจะหลุดจะหัก
แช่น้ำสบายใจเลยครับบิบาร่า
เดี๋ยวต้องกลับไป มันมีอยู่แล้วมันไม่มันไปคุกกับเพื่อนมันอีกไง
ต้นไหน
ตอนเปิดเทอมตอนที่เรียนอ่ะ โอ้ยป้าเอาไปนี่
ค่าช่วงบริเวณหน้าอกแล้วก็ด้านข้างลำตัวนะครับ อันนี้คือลักษณะของเพนกวินที่โตเต็มวัยแล้วนั่นเอง
จิบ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  โอ้เพลงกวินดูดิเพนกวินไว้
ธนบัวนะที่เราติดไว้บริเวณปีกของเพนกวิน
กันทานค่ะ
อ่า
ขึ้นไปได้เลยไหมอ่ะ
ไปขึ้นมาเลย ให้อาหารนกกัน ได้แล้วเนี่ย
เอาด้านในก่อนค่ะ ด้านในก่อน
อืม
เอาหน้าออก
เออ
แล้วก็คีบปากขึ้นมารีบป้อน รีบตรงไหนก็ได้ที่หนูถนัดเลยเอาไปไกลๆหน่อย เอาไปไกลๆตัวเองเดี๋ยวเสื้อผ้าเลอะ
อืมเอา ห่างตัวห่างตัว ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
คีบตรงไหนก็ได้ที่หนูสบายใจเลยค่ะ
อืม อืมหมดยัง
ตัวสุดท้าย
หนูเดินไปตรงนู้นเลยก็ได้นะ
เดี๋ยวตัวนี้มันจะมาอย่าเหยียบ
ไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจมันนะลูก คีบปลาคีบให้แน่นๆ แล้วยกขึ้นมา
ออกไปห่างไกลๆตัวลูกอ่า
โอเค
อืมขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปให้เรียบร้อยถ่ายรูปให้เรียบร้อย
เต่าตีนเป็ดเห็นตอนหลังนี่อยู่ตรงนี้ เต่าสู้อะไรให้อย่าง เต่ากระอาน <laughs> ชาลี ชาลีดูเต็มนี้เลยอ่ะเหมือนตัวอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยดูดิ โอ้โหเยอะมากเลย เต่าเต็มเลย โอ้ ว้า เจ้า เต่า เต่าเต็มบ่อเลยดูที่เขานอนเกยกันนะ หืม
รวมไปถึงนะฮะเขาจะมีนิสัยที่ห่วงอาณาเขตแล้วก็ห่วงคู่ของเขาอันดับสองของโลกนั่นเองนะครับ แรดนะฮะสายตาเขาจะสั้นนะแต่เนื้อหนังของเขาจะหนานั่นเองนะครับ ร่วม
แรดอยู่ข้างในโน่น
ลักษณะเด่นของเขานะคอยาวขายาวรวมถึงสีขนตามลำตัวจอกชมพูอ่อนจนถึงชมพูเข้ม ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนั่นเองและจะมีสีดำแซมเข้ามาก็คือตรงปากแล้วก็ใต้ปีกนั่นเองนะครับ ในความเป็นจริงแล้วนะฮะนกฟลามิงโกสามารถลูกของเขานะฮะได้ประมาณ 8-9 เดือนแล้วนะครับเป็นอันนี้เป็นตัวแรกนะฮะชื่อว่าน้องพาวเวอร์นั่นเองนะครับ ถ้าตัวที่สองฮะจะชื่อว่าน้องท็อปนั่นเองอายุเขาจะ น้อยกว่านะฮะแล้วก็ตัวเขาจะเล็กกว่านั่นเองนะครับ และในส่วนถัดมาทางด้านขวามือครับจะเป็น
ราคาตัวเบอเริ่มเลย
นับเป็นยังไงนะ
เลื่อนไปทางขวาเลยหรอก ไหนใช่นะ แม่น้ำบางปะกง
ทำท่าแบบนี้แหละ
อืม มันบอกว่าฉันกินแต่ข้าวเปล่า
อ๋อ อ๋อ โอ้ เมื่อวานเราเพิ่งมาไอทีสแควร์ใช่ไหม ที่นี่ก็ไอทีสแควร์
ก็แพ้พาเธอแวะเข้าห้องน้ำทิ้งช่องไง
เดี๋ยวเราก็มากินข้าวด้วย
อืมพี่นายมาจับน้องก่อน แม่จะสมัครสมาชิกแป๊บนึง
And a Happy New Year เป็นเบอร์ นั่งข้างบนสิไปนั่งอะไรตรงนั้นนะ อ้าว คุณพี่มาขี่ม้าอะไรตรงนี้ครับคุณพี่ คุณพี่มาขี่ม้าอะไรตรงนี้คุณพี่ จ๋า นั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนไม่เอาแล้วเหรอ ฮย ฮยฮย ชาลี ชาลี
อยู่ตรงนี้
โอ้โอ้ โอ้สองพี่น้องขี่รถไปไหนกันเนี่ย อืม ขี่รถไปเที่ยวไหนกันเนี่ย จับไว้จับไว้
อุ้ยปลาว่ายน้ำเป็นไหม
เด็กจะหลับหรือเปล่าทำไมเงียบ
มองพื้น
ถึงวัดประไมแล้วนะคะอยากรู้ท่านเองและครอบครัวนะคะ เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ วัดประไมแห่งนี้นะคะ พระนนทมุนินทร์นะคะ พระประจำจังหวัดนนทบุรีของเรานะคะเราจะมีดอกไม้ธูปเทียนให้ค่ะ
เอากลับไปใส่แล้วเหรอ
ชาลี นั่งหนูนั่งกบอยู่แล้วนะไม่เมื่อยลุกนะฮะ
ไป
เอาหลัง
ไหน ชาลี